ดีค่ะ พบกับช่องกาแฟสดพลอยฟ้า วันนี้จะมาทำลาเต้ร้อนกันค่ะ ส่วนผสมก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีเมจิรสจืด มีนมคาร์เนชั่นรสจืด มีนมข้น แล้วก็มีกาแฟค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตค่ะ ตัวช็อกโกแลต เราจะไว้ใช้ราดหน้าแต่งหน้า เวลาเราทำกาแฟเสร็จนะคะ เวลาเราเติมฟองนมเสร็จ อะไรเสร็จเราก็จะเอาช็อกโกแลตแต่งหน้าค่ะ วันนี้เราจะใช้ตัวอาราบิก้าคั่วเข้มค่ะ ทำให้ร้อน มาดูกันเลยค่ะ กาแฟเราบดไว้แล้วนะคะ ใช้สกู๊ปเล็กค่ะ เราจะมาทำส่วนกาแฟก่อนค่ะ อัดกาแฟเลยค่ะ กดน้ำค่ะ กาแฟค่ะ กดค่ะ ได้น้ำกาแฟแล้วเราก็กดค่ะ ปิดเลย น้ำกาแฟเราได้แล้วค่ะ จะใส่นมข้น ครึ่งช้อนพอนะคะ ใส่นิดเดียวพอค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นมคาร์เนชั่นรสจืด ใส่10 ml ค่ะ เทเลยค่ะ เมจินิดนึงนะคะ เราจะใส่เมจิอยู่ 5 ml ค่ะ นิดนึงค่ะ ผสมลงไป ส่วนนี้คือลาเต้ร้อนนะคะ ถ้าคนไม่ชอบกินเข้มหน่อยก็ลดน้ำกาแฟลงได้ค่ะ ก็มาตีฟองนมกันก่อนค่ะ ตีฟองนมให้ละเอียดเลยนะคะ เราตีฟองนมเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตักใส่แก้วกันค่ะ โอ้ ฟองละเอียดเลย ตักฟองนมแก้วเลย เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยช็อกโกแลตนะคะ ได้แล้วค่ะ ลาเต้ของเราเสร็จแล้วค่ะ ได้ลาเต้หน้าเนียนๆ ฟองนมเนียนๆเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรา และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ